ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษชั้นป ห้า โรงเรียนอนุบาลวงศ์สวัสดิ์พัฒนา โดยครูอิ๋วภนิดาวงศ์สวัสดิ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน มาพบกับครูอิ๋วในช่วงบ่ายนะคะ ครูมีกิจกรรมให้ทำนะคะวันนี้ แต่นักเรียนต้องตอบคำถามของครูก่อนนะคะ วันเสาร์นี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม นักเรียนรู้ไหมคะเป็นวันอะไร เก่งมากค่ะ เป็นวันคริสต์มาสค่ะ แล้วใครอยากรู้บ้างคะ ประวัติความเป็นมาของวันคริสต์มาสมันเป็นแบบไหนเป็นยังไง ใครอยากรู้บ้างคะ ถ้าอยากรู้เราไปดูกันเลย
ประวัติวันคริสต์มาส คริสต์มาสตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี ถือเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซู และเป็นการฉลองความรักที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์โลก โดยส่งพระเยซูลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อช่วยมนุษย์ ดังนั้นในวันนี้ถือเป็นวันที่มีความหมายสำคัญสำหรับชาวคริสต์ทั่วโลก จึงมีการส่งบัตรอวยพรให้ของขวัญแก่กันและกัน รวมทั้งประดับประดาตกแต่งบ้านเรือนด้วยแสงไฟและต้นคริสต์มาสอย่างสวยงาม องค์ประกอบในงานคริสต์มาส ซานตาคลอสเป็นสิ่งแรกๆที่คนจะนึกถึงในฐานะสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาส ซึ่งว่ากันว่าซานตาคลอสคนแรกคือ นักบุญเซนต์นิโคลัส เหตุมาจากวันหนึ่ง ที่ได้ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านของเด็กหญิงยากจนคนหนึ่ง แล้วทิ้งถุงเงินลงไปทางปล่องไฟ บังเอิญถุงเงินหล่นลงไปในถุงเท้าของเด็กหญิง ที่แขวนตากไว้ข้างเตาผิงพอดี พอรุ่งขึ้นเด็กหญิงตื่นขึ้นมาเจอเหรียญเงินในถุงเท้าจึงดีใจมาก และกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ผู้คนต่างพากันแขวนถุงเท้าในวันคริสต์มาสไว้ เพื่อหวังจะได้รับของขวัญเช่นเดียวกัน ถุงเท้าจึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ในวันคริสต์มาส อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือต้นคริสต์มาสหรือต้นสน ที่นำมาประดับประดาด้วยดวงไฟหลากสีสัน ขนมและของขวัญ อย่างในทุกวันนี้ต้นฮอลลี่เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาส เชื่อกันว่าสีเขียวของต้นฮอลลี่มีความหมายถึงการมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์ ส่วนผลสีแดงของต้นฮอลลี่นั้นหมายถึงหยดเลือดของพระเยซูที่ไหลลงบนไม้กางเขน ซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความรักที่มีต่อพระเจ้า และยังมีดอกไม้คริสต์มาสที่ได้รับความนิยมใช้ประดับประดาบ้านในงานคริสต์มาสอีกด้วย
ถึงเวลาที่นักเรียนรอคอยแล้วค่ะ เรามาเริ่มทำการ์ดกันเลยค่ะ มาดูอุปกรณ์ในการทำกันนะคะ มีกระดาษสีแดงนะคะ กระดาษสีเขียว แล้วก็กระดาษสีขาว แล้วก็กาว แล้วก็กรรไกรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้นักเรียนตัดกระดาษสีแดงนะคะ ให้เท่ากับกระดาษ เอ สี่ แล้วพับแบบนี้นะคะ พับแบบนี้ แล้วให้ตัดกระดาษ เอ สี่ สีขาวค่ะ มาให้เท่ากับตรงกลางเลยนะคะ แล้วตัดมุมออกนิดนึงนะคะ แล้วทากาวเลยเอากระดาษสีเขียวตัดให้เล็กกว่ากระดาษสีขาวนะคะ เอามาวางทาบแบบนี้เลยค่ะ แล้วติดกาวค่ะ ต่อไปค่ะ ตัดกระดาษนะคะ สีครีมนะคะ ถ้านักเรียนไม่มีสีครีม ลูกก็เอาสีขาวนะคะ ตัดแล้วค่อยระบายสีเป็นสีครีม สีเนื้อนะคะ อ่า ตัดประมาณนี้นะคะ แล้วติดกาวตกแต่งตาแล้วก็จมูกนะคะด้วยกระดาษสีนะคะ ทีนี้มาทำด้านหน้ากันค่ะ ตัดกระดาษเป็นแบบนี้นะคะ
Hmm, let's see.
Hmm, let's see.
ต่อไปมาเขียน Merry Christmas กันค่ะ M E R R Y Merry Christmas C H R I S T M A S Merry Christmas สองพันยี่สิบเอ็ด โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วอย่าลืมส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ บ๊ายบาย